สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปในการ test เมื่อรหัสถูกต้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรียงเพื่อให้ดูง่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นให้เราเห็นเป็นฐาน 10 นะครับ unsigned decimal แล้วก็ตรงนี้ชื่อว่า state ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ค่าต่างๆเลยนะครับ clock ก็ผมจะใส่เป็น 0.5 นะครับ set ก็ใส่เป็น 100 SCLK เป็น 5 นะ แล้วก็ซูมเลยนะครับ ผมก็จะใส่ค่า อันนี้เป็น 1 นะครับ แล้วก็อันนี้จะใส่เป็น 4 ค่านะครับ ก็คือตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือรหัสที่ถูกต้องของผมก็คือ 101111 นะครับ นี่คือรหัสถูกต้องนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาเช็คกันครับว่า state มันถูกต้องไหมครับ อย่างแรกคือเริ่มที่ 0 นะครับ เริ่มที่ 0 ครับ แล้วก็ปึ๊บ save เป็น 1 นะครับ ไม่ใช่ครับ save เป็น 0 นะครับ clock จับได้ก็กลายเป็น state ที่ 1 นะครับ แล้วก็ clock จับได้นะครับว่า save เริ่มขึ้นเป็น 1 ก็ไป state ถัดไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น state ที่ 2 ครับ แล้วก็ state ที่ 3 ครับ จับได้ครับว่า SCLK เป็น 0 ก็ไป state ที่ 3 ต่อเลยนะครับ state ที่ 4 นะครับ ก็คือมันจับ clock เนี่ยจับได้ว่าค่า SCLK เป็น 1 นะครับ ไม่ อ๋อใช่ครับ SCLK เป็น 1 แล้วก็รับค่ามานะครับ ก็เลยไป state ถัดไปนะครับ ต่อไปก็คือ state ถัดไปนะครับ ก็คือจับค่าได้ว่าเป็น 5 นะครับ อันนี้ก็เป็น110 11110นะครับไป state ถัดไป แล้วก็อันนี้เป็น10นะครับก็ถูกแล้ว อันนี้ก็เป็น111นะครับ ต่อไปก็คือ10นะครับ ก็คืออันที่8นะครับ แล้วก็อันที่9คือต้องเป็นรับค่านะครับ ก็คือ111ถูกนะครับ อันนี้ต้องจับตอน state ที่10นะครับจับตอนที่ SCLK เป็น0นะครับ ก็ SCLK เป็น0นะครับ clock จับได้ก็เปลี่ยนเป็น state ถัดไปนะครับ state ที่11นะครับ เป็นการรับค่าอีกนะครับ ก็110 111นะครับ ก็ถูกต้องเป็น clock จับได้นะครับก็ไป next state นะครับ ต่อไปครับก็12 SCLK เนี่ยต้องเป็น0ครับ พอ SCLK เป็น0 clock จับได้ก็ไป state ที่13นะครับ13นะครับ ก็รับค่าค่าสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือ1นะครับ ก็ clock จับได้นะครับ ก็เป็น11111 111นะครับ14ก็จะจับแค่ CS ตั้งแต่นี้คือจับแค่ CS กับ1กับ0แล้วนะครับ ก็ CS เป็น1ครับ เป็น14 15 14 15นะครับ output มีแค่ที่14นะครับ ต่อไปก็คือ CS เป็น0ครับ clock จับได้ ก็ไปที่16นะครับ16 clock ก็ยัง CS เป็น0อยู่ก็สลับไปครับ16 17 output มีแค่ตรงที่17ครับ output y ทีนี้ก็จะจบที่17นะครับ ไปเจอค่า2นะครับ ตอนที่ clock จับได้ตอนที่ CS กลับมาเป็น1อีกครั้งก็วิ่งวนอีกรอบครับ ก็ไม่ได้ใส่ค่าอะไรไว้นะ MOSI กลายเป็น0นะครับ ก็นี่คือแบบที่ค่าถูกต้องนะครับ